สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าสู่วันที่ 5 แล้วนะคะ ที่สถานการณ์ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลยังคงแบบว่าตึงเครียดมาก มีการโจมตีตอบโต้กันไปมาเรื่อยๆเลย
ครับ ยังดุเดือดต่อเนื่อง
วันนี้เราเลยจะมาลองมาดูข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งข่าวกันหน่อยนะคะ ทั้งจากฝั่งอิหร่านเองอย่าง IRNA
ครับ
แล้วก็ฝั่งอิสราเอล พวกเว็บข่าวอย่าง General News 7 Jerusalem Post หรือ J Post ที่เราเรียกกันสั้น
ครับผม แล้วก็มีโอจาซิล่าด้วย
ๆ ใช่ค่ะ คือเป้าหมายเราก็อยากจะสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่แต่ละฝั่งเขารายงานออกมา ให้พอเห็นภาพรวมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วแต่ละฝ่ายเขามีท่าทียังไงตามข่าวเลยนะคะ
ได้เลยครับ เริ่มจากเรื่องการยกระดับความรุนแรงก่อนเลยไหมครับ คือทาง IRNA ของอิหร่านเนี่ยเขาก็รายงานว่าได้ยิงขีปนาวุธไปหลายระลอกเลย
หลายละลอกเลยเหรอคะ
ครับ โจมตีทั้งฐานทัพแล้วก็เขาอ้างว่าเป็นที่ทำการของมอสซาดหน่วยข่าวกรองอิสราเอลนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วที่น่าสนใจคือเขาอ้างว่าใช้ขีปนาวุธชนิดใหม่ที่ตรวจจับไม่ได้ด้วยนะ
โห
แถมยังบอกว่าแฮกระบบไอรอนโยงได้อีก แล้วก็ยิง F-35 ตกไปหลายลำเลย อันนี้คือตามที่ IRNA รายงานนะครับ เป็นการแสดงศักยภาพพอสมควร
แต่ในขณะเดียวกันทางฝั่งอิสราเอลอย่าง Israel News หรือ J-Post เขาก็รายงานต่างออกไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาบอกว่าไอรอนโดมสกัดได้ส่วนใหญ่เลย แต่ก็ยอมรับว่ามีเศษซากขีปนาวุธตกใส่รถบัสคันหนึ่ง
มีคนเจ็บไหมคะ
มีครับ บาดเจ็บเล็กน้อย 5 คนทางตอนกลางของประเทศ แล้วก็มีเสียงไซเรนดังในไฮฟา เมืองท่าสำคัญ ดังถึง 3 ครั้งในคืนเดียว ก็แสดงว่ามันก็มีผลกระทบอยู่จริง
แล้วการตอบโต้กลับของอิสราเอลล่ะคะ มีรายงานอะไรบ้าง
ทาง Israel News กับ J-Post ก็รายงานว่า อิสราเอลก็โจมตีเป้าหมายในอิหร่านเหมือนกัน พุ่งเป้าไปที่ฐานทัพต่างๆ
ฐานทัพ
ครับ แล้วก็มีการพูดถึงความเป็นไปได้ที่จะโจมตีโรงงานนิวเคลียร์โฟโดด้วยนะ ที่เป็นศูนย์เสริมสมรรถนะยูเรเนียมใต้ดินนะครับ
โห เรื่องใหญ่เลยนะคะนั่น
ใช่ครับ แล้วก็ที่น่าจับตามาก ๆ คือ มีการลอบสังหารผู้บัญชาการระดับสูงของ IRGC กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติ
อันนี้ทางอิหร่านเขายืนยันไหมคะ
ยืนยันครับ ทาง IRNA ของอิหร่านก็ยืนยันข่าวนี้ แล้วทาง IDF หรือกองทัพอิสราเอลเนี่ยก็รายงานผ่าน Israel News เพิ่มเติมว่าทำลายฐานยิงขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านไปกว่า 70 แห่งแล้ว
70 แห่ง โอ้โห แล้วที่ J-Post รายงานว่า IDF ออกคำเตือนให้คนในเตหะรานอพยพ อันนี้ก็น่าสนใจมากเลยนะคะ มันดูรุนแรงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ มันสะท้อนว่าสถานการณ์ถูกมองว่าซีเรียสขึ้นมาก พอเป็นแบบนี้บทบาทของสหรัฐก็กลายเป็นตัวแปรสำคัญขึ้นมาทันที
มีข่าวอะไรเกี่ยวกับสหรัฐบ้างคะ
ก็มีรายงานจากทั้ง Israel News และ J-Post เลยครับว่าประธานาธิบดีทรัมป์กำลังพิจารณาเรื่องเข้าร่วมกับอิสราเอลโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน
จริงเหรอคะ พิจารณาถึงขั้นนั้นเลย
ดูเหมือนท่าทีจะแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆครับ ทางอัลจาซีรากับ Israel News ก็รายงานคำพูดทรัมป์เลยนะว่าสหรัฐควบคุมน่านฟ้าเหนืออิหร่านได้อย่างสมบูรณ์แล้ว
โห แรงมาก
แต่ว่าทาง Israel News กับ J-Post ก็รายงานเหมือนกันว่า อิหร่านเองก็เตรียมขีปนาวุธไว้แล้วพร้อมยิงใส่ฐานทัพสหรัฐทันทีเหมือนกันนะ ถ้าสหรัฐเข้าร่วมจริง
ต่างฝ่ายต่างขู่กันน่าดูเลยนะคะ
ๆ ครับ แล้ว J-Post ยังรายงานอีกว่าทรัมป์เรียกร้องให้อายาตอลเลาะห์คาเมเนอี ผู้นำสูงสุดอิหร่านเนี่ยยอมจำนนแบบไม่มีเงื่อนไขเลย
โห ยอมจำนนเลยเหรอคะ
ครับ แล้วยังมีเจ้าหน้าที่สหรัฐให้สัมภาษณ์กับ J-Post ตอกย้ำด้วยว่า ทรัมป์จะไม่ลังเลที่จะทำในสิ่งที่จำเป็น
ฟังดูคือแข็งกร้าวมากๆเลยนะคะ จากฝั่งสหรัฐตามที่ข่าวรายงานมา ทีนี้หันมาดูทางอิหร่านบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเขารายงานจุดยืนตัวเองยังไง
ครับ ทางอิหร่านเนี่ยตามรายงานของ IRNA ที่ J-Post ก็นำมาอ้างอิงด้วยนะ เขาประกาศชัดเลยว่าเปลี่ยนยุทธศาสตร์แล้ว
เปลี่ยนยังไงคะ
จากเดิมที่เน้นป้องปรามนะครับ ตอนนี้กลายเป็นปฏิบัติการเชิงลงโทษแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ออกมาเตือนด้วย เตือนเรื่องที่อิหร่านเรียกว่าแผนสมคบคิดของอิสราเอล ที่ต้องการจะลากให้ความขัดแย้งมันบานปลายไปทั่วภูมิภาคทั่วโลกเลย
แล้วในเวทีระหว่างประเทศล่ะคะ อิหร่านเขาว่ายังไง
IRNA รายงานว่าอิหร่านก็เรียกร้องให้ EU สหภาพยุโรป เข้ามาช่วยหยุดสิ่งที่เขาเรียกว่าอาชญากรรมสงครามของอิสราเอล
ค่ะ
และก็แสดงความยินดีที่ PGCC หรือสภาความร่วมมืออ่าวเปอร์เซีย ออกมาประณามอิสราเอล แต่ก็ยังยืนยันหนักแน่นนะครับว่าจะปกป้องอธิปไตยตัวเองเต็มที่
แน่นอนว่าพอขัดแย้งกันขนาดนี้ผลกระทบมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีรายงานตัวเลขความเสียหายอะไรบ้างไหม
มีครับ ทาง IRNA เนี่ยรายงานตัวเลขพลเรือนในอิหร่านเองเกือบ 1,800 คนเลยนะครับ ที่บาดเจ็บจากการโจมตีของอิสราเอล
โห เกือบ 2,000 คน ส่วนในอิสราเอลล่ะคะ นอกจากเรื่องรถบัสที่โดนเศษซากกับ
ครับ นอกจากเรื่องรถบัสทาง Israel News กับ J-Post ก็รายงานว่าโรงกลั่นน้ำมันสำคัญที่เมืองไฮฟา ต้องปิดทำการชั่วคราวเลย หลังโดนโจมตี
อ๋
แล้วก็มีความกังวลกันมาก เรื่องความขัดแย้งจะลุกลามในภูมิภาค กระทบความมั่นคงโดยรวมไปหมด
อืม มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
มีรายงานเรื่องเรือบรรทุกน้ำมันสองลำชนกันแล้วไฟไหม้ด้วยครับ ใกล้ๆช่องแคบฮอร์มุสเลย ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมาก
โห เรื่องใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ และผลกระทบด้านมนุษยธรรมล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้น่าห่วงไม่แพ้กันครับ J-Post กับ Israel News รายงานตรงกันว่า กลุ่มช่วยเหลือต่างๆ ก็กำลังระดมความช่วยเหลือกันอยู่ มีความห่วงใยเรื่องสุขภาพจิตของผู้คนในพื้นที่ด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีการอพยพเด็กๆ รวมถึงทารกคลอดก่อนกำเนิด ออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยกันด้วยครับ
ฟังแล้วก็หนักใจแทนผู้คนในพื้นที่นะคะ สรุปจากข้อมูลที่เราไล่เรียงกันมาทั้งหมดจากหลาย ๆ แหล่งข่าวเนี่ย ก็เห็นภาพชัดเจนเลยว่าสถานการณ์ตอนนี้มัน ตึงเครียดมาก
ครับผม การโจมตีตอบโต้ก็รุนแรง วาทกรรมก็แข็งกร้าวจากทุกฝ่ายเลย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่สหรัฐกำลังพิจารณาบทบาทตัวเองอีก อิหร่านก็ประกาศเปลี่ยนยุทธศาสตร์
แล้วผลกระทบจริง ๆ ที่เกิดขึ้นกับผู้คนกับเศรษฐกิจ ก็มีรายงานออกมาเรื่อย
ภาพรวมจากรายงานข่าวต่างๆ นี่คือแบบพร้อมจะปะทุได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่อิสราเอลอาจจะพิจารณาโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ แล้วก็ท่าทีที่ดูเหมือนไม่มีใครยอมใครเลยจากทุกฝ่าย
ค่ะ
มันก็ชวนให้คิดเหมือนกันนะครับว่าท่ามกลางฉากหน้าที่ดูขัดแย้งกันรุนแรงแบบนี้เนี่ย เบื้องหลังอาจจะมีความพยายามทางการทูตอะไรเงียบๆอยู่หรือเปล่า
หรือว่า
หรือว่ารูปแบบการตอบโต้ไปมาที่เราเห็นในรายงานข่าวเนี่ย มันกำลังจะนำไปสู่จุดที่รุนแรงกว่าเดิมจริง ๆ ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ต้องดูจากข้อมูลที่เรามีตอนนี้เป็นหลัก